พี่ เฮ้ย
เดี๋ยว ดูหน้าดูตาด้วยไม่ใช่เมียเรา
พี่ถอยมานี่เลยถ้าพี่ไม่กล้าเดี๋ยวฉันเอง
เฮ้ย มีจู่โจม
ได้ละกูอะได้
อย่าเจ๊
โอ้ยเบลต้องถีบเลย
เดี๋ยวซื้อใจเย็นกูถามจริงนะทั้งโรงจ้องจะขายกูคนเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยวจะทำอะไร
ฮะ
จะทำอะไร
ยืม
ยืมตังกู
ถ้าคนอยุธยาเรียกยืมมี200ได้กี่อัน
สองอัน
200ให้ได้2 อันอันละ30
อันละ30
มึงขายแพงด้วย
แต่คนอื่น30ไอ้จัดขายกู100 อ่ะไป
ไป
อ่ะและเองก็ฟังนะเนี่ยพี่บาสเขาซื้อเอง พี่บาสเขาซื้อ
เวลาเล่นกับเมียกูไม่เห็นมันคึกอย่างนี้เลยวะ
ดูก็ได้
เต็มมือเลยเต็มมือโป๊ะโป๊ะเต็มมือเลยอ่ะ ตบเลย ตุ๊โอ้
มันดังบึกกว่ามันไม่ดัง
ชื่อบงหยอง
บุษบาบุษบง เธอจำไว้นะ อย่าว่าแต่บ้านหลังนี้เลยถ้าฉันจะเข้าถ้าฉันจะไปไหน แม้แต่ห้องนอนของเธอฉันก็เดินเข้าได้เหมือนกันหรอเฮ้ย นี่จะผลักอกฉันเหรอนี่ก็
โอ้ยใจเย็น
ผลักอกฉันจะ
เฮ้ยพี่ เฮ้ย
เดี๋ยว ดูหน้าดูตาด้วยไม่ใช่เมียเรา ไม่ได้เล่น
การแสดงมันก็เลยจริงจังเกิดผลักกูเลย
เฮ้ย
การแสดงมันก็ต้องเว้นวรรค
พี่ถอยมานี่เลย
มันไม่ได้
พี่จับแค่นี้ถ้าพี่ไม่กล้าเดี๋ยวฉันเอง
เฮ้ย มีจู่โจมตลอด
เราก็โตแล้ว
อ๋อถ้าอย่างนั้นมันนางเอกเขาไม่ได้หรอกกูอะได้
อย่าเจ๊
โอ้ยเบลต้องถีบเลย
ทำอย่างนั้นได้ไงน่าเกลียด
ไม่เป็นไรผมตลก
ไม่ต้องเลย
ไปพวกท่านเข้าไปคุยบ้างลองคุยเขาดีๆไม่ใช่ไปชวนผู้หญิง
จัดการได้เลยนะไปเลยไปต่อว่าแบบนี้เลย
คุณทำแบบนี้คุณรู้ไหมพี่ผมอ่ะเขาเป็นใคร
เป็นใครล่ะจ๊ะ
ดีมาก
คุณ
พี่ผมเขาเป็นเจ้าไง
คุณ
แล้วคุณทำแบบนี้
สบง
คุณรู้เรื่องไหม
นี่คุณมาทำแบบนี้ได้ยังไงคุณรู้หรือเปล่าว่าฉันสองคนเนี่ยเป็นผู้หญิงและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณมาทำแบบนี้ มันไม่ดีเลยนะคะเราสองคนเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กเป็นผู้หญิงที่ไม่สู้แล้วอีกอย่างเนี่ยกำลังยืนร้องเพลงพับ
อ่ะแบบ
ทำไม
ทำไม
กลับเถอะ
กลับไปไหนล่ะ
โอ้โหคนนี้ไม่น่าจะเต็มแล้วล่ะเนี่ย
ไม่มีแรงไม่มีแรง
มันเป็นสไตล์การพูดของเขา
ตื่นได้ยังยังไม่รู้เลยเนี่ย
นี่เดี๋ยวเจอไอ้น้องไอ้น้องมานี่
ไม่ได้กินข้าว
มานี่ มึงซื้อมาทีนี้มันจะได้ไปนั่งไป
ไอ้หนูขอเล่นลิเกอยู่ลูก
เดี๋ยว
ใจเย็นๆนะลูก
เดี๋ยวซื้อใจเย็นกูถามจริงนะทั้งโรงจ้องจะขายกูคนเดียวเลยเหรอ
ก็ซื้อไปเลยเดี๋ยว
มันไม่ได้ที่มันก็ซื้อไปเลย
ซื้อไปเลย
นั่นมึงยกมันไปหมดแผงน่ะเดี๋ยวมันก็ไม่มาแล้ว
เดี๋ยวจะทำอะไร
ฮะ
จะทำอะไร
ยืม
ยืมตังกู
ถ้าคนอยุธยาเรียกยืม ยืมหน่อย ยืมหน่อย
เออ
แหมทำไมล่ะกูแค่ยืมกูเข้าไปเดี๋ยวกูก็คืน
มึงไม่คืนสิ
คืนพี่บาส
เดียวครึ่งเดียวครึ่งเดียวก็ได้
อันนี้200
200
เออมันมีงานถามมันก่อนเราจะขายเท่าไหร่
อันละ3มี200ได้กี่อัน
สองอัน
200ให้ได้2อันอันละ30
อันละ30
มึงขายแพงด้วย
แต่คนอื่น30ไอ้จัดขายกู100 อ่ะไป
เออไป
อ่ะและเองก็ฟังนะเนี่ยพี่บาสเขาซื้อเอง พี่บาสเขาซื้อ
พี่บาสเขาใจดีเนาะ
พี่บาสเขาซื้ออ่ะพี่บาสเขาซื้อ
อันนี้เราใจดีกับเด็กแล้วเหลืออีกคนนึงไอ้หนูขายอะไรลูก
ไอ้หนูขายอะไร
ขายลูกปลาหมึกเอามาดิกูยืมตังค์
เดี๋ยว
ทำไมล่ะ
มึงเล่นแรงอ่ะ
กะทีกูยังให้มึงยืมได้เลย
กูเอามึงแค่แบงค์20เองแต่แป๊บนึงกูหายมึงได้อยู่แล้ว
มึงหาได้นะ
อะไรพี่
ไอ้หนูวันนี้ไม่ได้ขายแล้วละมึงอ่ะพวกกูเก็บกันแล้วหนาวเลยขอบคุณครับ
เอ๊ะเขาทำให้เราอายก็ต้องให้เขาอายบ้าง
เดี๋ยวให้น้องจัดการ
เขา ด่าเราเนี่ย
เอาไงล่ะ
มีวิธีไหน
ดูเป็นตัวอย่าง
สั่งสอนดิ
เฮ้ยมึงเข้าไปเคลียร์ได้ผู้หญิงด่าเราเพราะอะไรวะ
ผู้หญิงเนี่ยเขาด่าประจาน
เออ
เราต้องจูบประนามเนี่ย
เฮ้ย
จัดการเอง
เอาเลย
ทำไมไอ้หน้าเมือกปลาหมึกเฮ้ยไอ้หน้าเงาสับปะรด
อุ้ยมึงอย่ามาพูดอย่างนี้
เฮ้ย
ตายแล้วพี่ตายแล้วแบบนี้กับพี่ฉันได้ยังไงเนี่ย
นมัสการพระคุณเจ้า
เจริญพรเนี่ยดึกป่านนี้พระบ้านป้างมาทำโอมั้งไอ้เลวนี่มึงนี่ก็ลึกกัน
ถามหน่อยเถอะไม่คุณ
อะไร
เป็นมะเร็งหรือเปล่า
กูเป็นกระเทยแต่กูคีโมมา
ถ้าเธอด่าฉันอีกนะฉันจะจูบเธอ
เอาสิ
เอาสิ
คนอย่างมึงเหรอมึงจะกล้าเหรอลองสิมึงจะตบ
มา
เอาให้เขาอายให้ได้ ดูสิโอ้โหล
ยี่เป็นม้าทรงไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ำเขาล
ระหว่างจมูกกับมือผู้ชมจะถึง
ำร้องแปลกด้วย
ข้างใน มาลองกันดูก็ได้ไม่จะเลือกข้างใน เหล่านั้นเดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉันจะต
จะจูบให้หอย
เฮ้ย ร้องอะไรอ่ะ
จูบอะไรอ่ะ
มึงร้องอะไรของมึงเนี่ย
น่าเกลียด
ก็ร้องอย่างนี้ไง
ลงตบดิ
จะตบทำไม
ลงตบ
ตบกระสันลิเกคณะอื่น
มันไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้ไม่ต้องไปอยู่แม่งตรงนี้เลย
เอาใหม่ เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวกูจะตบด้วยกระบวย
จะจูบให้คอ
เฮ้ย ไปร้องบอลเลย
จูบอะไรอ่ะ
กูเล่นไม่ได้
มึงทำไมเล่นไม่ได้ หัวอัจฉริยะ
อัจฉริยะ
อัจฉริยะ
ไหวไหมเนี่ย
ไหว
ใช่ไหม
อัจฉริยะ
อัจฉริยะ
มันไม่ได้พี่ชอนเอาดี
โอ้ยมึงนี่เรื่องมาก
ๆ อายเขา เดี๋ยวพรุ่งนี้ชายา
มึงจะอายทำไม เดี๋ยวคณะชายาเขาก็ร้องอย่างมึงนี่แหละ
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉัน
เดี๋ยวถ้าไม่ลงจะถีบให้ลูกนะ มึงเห็นไหมเนี่ย ฮากินคลืนกินคลืน
หายใจแรงเนาะ
โอ๊ย โอ๊ย ไป เฮ้ย คุยกันห่างๆ
ไม่ต้องกระซิบ ไม่ต้องกระซิบ
กูแค่เฮ้ยเฮ้ยนะ
มีอะไร เออ เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉันจะตบด้วยแบต
จะจูบให้
เฮ้ย
มึงลงแบตแล้วไปไงอะ
เอ้า มึงก็เรื่องมากเนาะ
ไม่เสียเวลา จะจูบให้แก๊สเป็นควัน
ไปสู้เขาดิ
โอ้โห ไม่ยอม เอ้ย เล่นตัวด้วย เฮ้ย เล่นตัว นั่นแน่
เอา เอา
แล้วมึงคิดว่ากูอยากได้มึงจริงๆเหรอ
เอ้า กูเป็นผู้หญิง กูก็รู้ตัวดีว่ายังไงผู้ชายต้องอยาก
มึงตบกูจูบมึงแน่
เอาซะ
มาเนี่ย
ไม่จูบ
มึงต้องจูบเขาดิ ไอ้เบล เล่นตามเรื่อง เขาเป็นผู้หญิง
มันจูบตูดลิงอะ
มึงต้องจูบเขา
บาสมัน
ไม่ได้ จะเล่นตามเรื่อง ลิเกเล่นสมมติบาท
อันนี้มันตั้งไซส์กันเลยนะ
โอ้ย ปอด ปอด ปอด
เบล การแสดงขึ้นไปเถอะ
ต้องไซส์หน้าให้
เขาท้าทายมึงเนี่ย
เร็ว
ๆ มึงตบมา อ่ะ
ทำให้หน้าเละๆ อะ
เฮ้ย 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 โอ้โห เอาแล้ว เฮ้ย ของจริงนี่หว่า
นี่
เป็นไรอะ
เป็นไง
ตายแล้ว เป็นอะไร
เป็นไร เป็นไร
หยุด หยุด
สุดยอด
ทุกคนอยู่กับที่ อย่าไปไหน
อะไร
อะไรเธอ
อยู่กับที่
อะไร
ไอ้เบล มึง บ้านกูหาย
เออ เฮ้ย
มึง
ทำไมรุนแรงขนาดนี้เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้แบ๊ ไอ้แบ๊ นั่นอยู่ในปากมัน
มึงคิดว่าต้มเล้งเหรอ
เฮ้ย
มึงอย่ามากินน้ำแก้วเดียว
คุณว่าทำไมฟันแตกแบ่งครึ่งมึงนี่
โอ้เล่นขนาดนี้เหรอเล่นยุทธยาเนี่ยเบล
เอ้ยโถไป
ทุ่มเทดีจังเลย
ไปจอยไป
เฮ้ยใครเอาอะไรมาให้โน่นโน่นโน่น
โอ้นัตตี้มา
ไอ้ดูนี่คนบ้ามาวุ่นวายแล้ว
ใช่
ผมทรงเดียวกันเดี๋ยวมันเปลี่ยนคนขายมาว่ะ เปลี่ยนคนขายมาแล้วเนี่ย
ตุ๊ดไม่ช่วยตุ๊ดแล้วใครจะช่วยตุ๊ด
นี่
ขอบคุณน้องแนนตี้ค่ะ
ใส่ชุดเหมือนบุญตา
แล้วเป็นไง
หน้าเหมือนซีอุย
เฮ้ย
ครับขอบคุณ
เอาวันนี้เขามาแบบหน้าสดเขาไม่ได้แต่งหน้าน้องไม่ได้แต่งหน้า
comedy นะเนี่ย
ครับน่ารักน่ารัก
ขอบคุณครับ
นี่มันมาให้ตอนนี้เดี๋ยวมันก็เดินไปเก็บตังค์หลังโรง
ไม่เก็บไม่เก็บ
ครับครับครับ
เห็นแล้วนะ
เห็นแล้ว
เรียบร้อยยัง
โอ้โหเหม็นมาก
เธอเห็นไหมตัวอย่างอ่ะ
นี่ฉันไม่กลัวหรอก
สพูดจริงเหรอ
จริง
ฉันเล่นเกมจริงจังนะ
ก็จริงจังเหมือนกัน
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ผิดพลาดขึ้นมาจะลงกันเอง
สู้เขา ใส่ไปเลย
เรื่องมาจมูกกับมือผู้ชมจะถือข้างใน
ยาวไปยาวไปแล้ว
เวลาเล่นกับเมียกูไม่เห็นมันคึกอย่างนี้เลยวะ
มา
อย่างนั้นมาลองดูก็ได้
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวน้องจะตบ
เล่นลิเกไม่จริงจัง
อะไรนะพี่
ยังไม่พออีกแล้วตบแรงขนาดนั้นน่ะ
เอ้ยเขาบอกว่าคนด้านหลังเขาไม่ได้ยิน
เห็นไหมเขาไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เขาตบเบาลิเกไม่ต้องเกรงใจพี่ลิเกจริงจังไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวน้องจะตบ
ไม่ได้อะ
เบามากเลย
เต็มมือเลย
เชี่ยเลยเชี่ย
โป๊ะโป๊ะเต็มมือเลยอ่ะ ตบเลย จูบ
มันดังบึกกว่ามันไม่ดังเชี่ย มันดังบึก
เอาเถอะ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร จะจูบให้หลบไม่ทันตบมา ตบเหรอ ตบเหรอ ตบเหรอ
ไปเอา
ตบเหรอ
อย่าไปยุ่งกับ
เฮ้ย
ไปยุ่งกับเขาจะ
ทำไมมึงเป็นอะไรเนี่ย
ให้เวทีกว้าง
ไปดูแล้วเดี๋ยวพี่มานะ
ไปเลยพี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปีหน้า
จัดการเอง
ปีหน้าย่อเวทีหน่อย
มาโทษกูนะ เงินกูเฉยๆเนี่ย
แม่นาง เห็นไหมเขาตบจูบกันอ่ะ
หมายความว่าไงอ่ะ หมายความว่ายังไง
ก็เห็นไหมล่ะเขาตบจูบกันอ่ะ
ก็จะได้แบบนั้นใช่ไหม
เราจะเล่นแบบนั้นเลยแบบพระเอกนางเอกเลย
ได้
เฮ้ย ไม่ใช่เอ้า โอ้โห
โอ้โหไหวเลยนะ
สุดยอดเลยพี่ โชคดีนะ
โอ้โห
พี่เอาอะไรกัดขาหนูวะ
โชคดีนะ
โอ้โห
คุณคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ติดคุกซะมั้ง เออเอาอายุเท่าไหร่เนี่ยลูก
14ค่ะ
เรียบร้อย14เกม เห็นเขาไปกันไหมเขาตบกันไปตบกันมาน่ะ
เห็นค่ะ
แต่ว่าเราไม่ต้องตบหรอก คือว่า <laughs> คือพี่เนี่ยนะจะ พี่อยากจะจีบ
จะจีบ
คือได้ไหมจีบได้ไหม
ขอพิจารณาดูแล้วกันนะคะเพราะว่า ดูทรงแล้วพี่เอสน่าจะชอบมหาลัย
ชาวล้อด้วย คือจะจีบได้ไหมคือเราจะไม่ตบไม่อะไรกันเลยเขาไปกันเป็นคู่ๆเราก็จะอยู่กันเป็นคู่ๆจะติดคุกไหมอ่ะ
ได้ค่ะ ไม่ติดค่ะไม่ติด
ไม่ติดแน่นะ
ยิงเป้าเลยค่ะ
ไม่ดีมาก อ่ะ ลองเกี่ยวกับเด็กดูสักวันหนึ่ง ไม่ต้องเกรงนะ ทำตัวตามสบาย14 35
นี่ถ้ามีแฟนเด็กแล้วห้ามเจ้าชู้นะ
ได้